สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้เราก็ได้เวลาอัดอาหารครับ หลังจากฝนตกมาหลายวันก็ เริ่มแดดเริ่มอะไรครับนะครับ ในวัตถุดิบเรา ใส่กันแบบบุฟเฟ่เลยครับมีอะไรใส่หมดครับใส่ไปยั้งครับเพื่อให้น้องหนูได้กิน นะครับข้าวโพดใส่จะเป็นสอบนะครับ ลำอ่อนก็3 สอบนะครับ ลำเกหนึ่งครับนะครับ เดี๋ยวจะใส่โปรตีน44ไปอีก20 กิโลนะครับมันอยู่หน้าบ้านนะครับที่ให้น้องแอลมานะครับ อันนี้เราใส่ อะไรนะ แม่ไปเอามาจากตลาดแม่ขายของตลาดใหญ่นะครับไปเอา มาเป็น กากมะพร้าวครับต้นทุน0 บาทนะครับเอามาใส่ก็ประมาณสัก10 โล20 โลนั้น20 โลใส่ในนี้นะครับส่วนผสมเราอยู่ในนี้ครับนะครับ แล้วก็อัดไว้ทีละ100 กว่าโลนะครับเอาไปใช้นะครับรอบหนึ่งนะครับ โปรตีน44จากกากถั่วเหลืองเราก็สั่งจากกรุงเทพมา ไว้เป็นหัวเชื้อหลักนะครับ ก็ตัวนั้นสั่งมา700 กิโลนะครับ สั่งมารอบหนึ่งนะครับ700 กิโล นะครับสอบหนึ่งก็70 กิโลนะครับสั่งมา10 กระสอบ เอาไว้หน้าบ้านครับ ส่วนพวกนี้เอาไว้พวกข้าวโพดพวกลำอ่อนนะครับ ข้าวโพดเม็ดนะครับ เอาไว้เยอะไม่ได้ครับหนูกินนะครับหนูมาเจาะนะครับหนูเจาะเพียบเลยนะครับ ก็เลยไม่เอาไว้ก็ เอาสั่งมา รอบต่อรอบดีกว่านะครับอย่างลำอ่อนนี่ก็ไปเอาในชุมชนเรานี่นะครับ ป้าเขามีโรงสีนะครับ โรงสีข้าวก็สั่งไว้ทีละ4 กระสอบ4 กระสอบนะครับ4 กระสอบก็80 กิโลนะครับสอบหนึ่งก็20 กิโลนะครับเหลือสอบเดียวอันนี้เราใส่เทลงไป3 สอบก่อน นะครับ ลงไป3 สอบกันนะครับ ก็เน้นยังไงก็ได้ครับเลี้ยงให้แบบลดต้นทุนนะครับ ของผมนี่จะไม่ใช้อาหารหมูนม อาหารกบแพงๆนะครับผมไม่ใช้นะครับ ใช้จากวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ พอดีที่แรกเราจะใส่หญ้าหวานไปด้วยเพราะหญ้าหวานเราเพิ่ง ตัดแล้วก็ย้ายมาปลูกใหม่มันยังเพิ่ง ยังไม่โตเต็มที่นะครับก็เลยยังไม่ใส่รอบหน้าเราค่อยใส่นะครับ ปกติเราจะใส่หญ้าหวานไปด้วยนะครับ กับรอบที่แล้วเราเอากระหล่ำยาย ใบกระหล่ำยายที่ปลูกนะครับ เอาไปปลูกเอาไปโม่สับ แล้วก็อัดใส่อาหารนะครับรอบนี้ไม่มีก็เลยไม่ใส่ครับ นะครับมีอะไรแล้วก็ใส่นะครับนะผม นะครับ ไม่หวงสูตรครับเอาไปใช้ได้นะครับ ฟาร์มผมนี่มีอะไรแบ่งปันกันหมดนะครับผมไม่ต้องไปวิ่งไปหาขอสูตรใครนะครับผมมีอะไรก็แบ่งปันนะครับ นะครับใครจะว่ายังไงผมไม่สนใจนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อหนูผมนะครับ <laughs> นะครับ ทีมงานผมเยอะครับรวมๆกันก็หลายร้อยบ่อนะครับประมาณ500-600 บ่อละนะครับสายเหนือนะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็มีให้ตลอดทั้งปีนะครับ หนูเนื้อก็จะเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ใครสนใจอยากได้ราคาส่งอะไรก็ทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหนูเนื้อก็ติดต่อมาได้นะครับผม ฟาร์มผมก็บริการด้วยใจครับนะครับ แบ่งปันกันได้หมดไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับบอกกันได้หมดนะครับสำหรับฟาร์มผมนะครับ ฟาร์มผมก็อยู่ใกล้สามแยกบ้านหัวดอยตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเดินทางสะดวกครับติดถนนใหญ่นะครับ ห่างจากตัวเมืองแค่10 กิโลเมตรบ้านผมนะฟาร์มผมนะครับ เดี๋ยวอันนี้ในส่วนของการเตรียมวัสดุ ของ การอัดอาหารครับเดี๋ยวเราจะ ไปพาไปชม ขั้นตอนการอัดอาหารในคลิปต่อไปนะครับครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ เราผสมก่อนนะครับผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ อันนี้ก็100 กว่าโลแล้วนะครับ ต้องผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำนะครับเราผสม คนแบบไม่แห้งก่อนนะครับ คนแบบไม่แห้งจะ ขนาดยังไม่ได้อัดนี้ยังหอมนะครับขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวอะไรครับลำอ่อนนะครับที่เราใช้นะครับ เราจะผสมก่อนนะครับ เลี้ยงยังไงก็ได้ครับให้มันลดต้นทุนนะครับ ถ้าเลี้ยงลดต้นทุนนะเราขายหนูราคาเท่าไหร่แล้วก็ได้กำไรนะครับผม คนก็เหมือนคนปูนเนี่ยนะครับคนไปคนมาให้มันส่วนผสมเข้ากันนะครับ หรือว่าถ้า ใช้คนน้อยๆไม่เกิน50 กิโลก็ใช้กระบะปูนก็ได้นะครับ อันนี้มัน100 กิโลก็ เลยต้อง ผสมในอันนี้หน่อยนะครับ เราจะผสมแล้วก็ เวลา จะอัดแล้วก็เอาน้ำใส่ น้ำ EM ผสม ไบโอ B12 นะครับนะผม ก็ใส่เฉพาะเป็นช่วงที่ว่าเราจะอัดก่อนนะครับ เราจะใส่ช่วงนั้นก่อนนะครับ พอเดี๋ยวส่วนผสมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการอัดในคลิปต่อไปนะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนที่เรา อัดเม็ดนะครับ สังเกตนะครับ เราจะอัด2รอบนะครับให้เม็ดมันแน่นขึ้นนะครับ อัด2รอบนะครับ นี่ส่วนผสมที่เราผสมเข้ากันนะครับ อันนี้กำลังให้ทีมงานอัดเป็นเม็ดนะครับผม อันนี้รอบที่2นะครับ ก็เครื่องนี้ก็ความเร็วพอใช้ได้ครับสำหรับ ใช้ในฟาร์มเล็กๆนะครับ ถ้าฟาร์มใหญ่นี่ก็ มอเตอร์ใช้ขนาด2แรง3แรงได้ครับอันนี้ผมแค่แรงเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรุ่นใหม่อยู่นะครับเราจะเอารุ่นใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ขาย ให้ทีมงานด้วยทีมงานขอมาแบ่งซื้อด้วยนะครับปกติว่าจะ ทำไว้ขายเองนะครับไปทำไว้ใช้เองนะครับ แต่ทีมงานมาขอแบ่ง ก็แบ่งกันได้นะครับ ก็เลย ว่าจะมีโครงการว่าจะเอาเครื่องใหญ่กว่านี้นะครับ เอามอเตอร์5แรงนู่นนะครับ เดี๋ยวรอ เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับปรับปรุงฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน นะครับ ก็ถ้าใช้ ในฟาร์มเล็กๆนี่ก็ ถือว่าโอเคครับนะครับถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ100 โลนี่สบายนะครับผม นะครับ เม็ดสวยดีนะครับ เพราะเครื่องนี้มันอบร้อนในตัวนะครับผม ความร้อน 40-50 องศานะครับ อบร้อนในตัวนะครับ สนใจอยากมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ พี่น้องฝั่งไทยก็สนใจเยอะครับมาดูงานนะครับ พี่น้องฝั่งลาวช่วงนี้ยังมาไม่ได้นะครับเพราะว่าด่านยังไม่เปิดนะครับ ติดต่อไว้จะมาดูงานนะครับ สั่งซื้อพ่อแม่พันธุ์ไว้ส่งไปก็ยังไม่ได้นะครับ สั่งไปทางเวียงจันทร์ก็ไม่ได้ ส่งไปทางบ่อแก้วเชียงของก็ไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับผม นะครับ เนี่ยครับก็เป็นสูตรอาหารลดต้นทุน แบบต่ำที่เอามาแนะนำกันมาแบ่งกันมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ตามผมไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครนะครับ บอกกันได้ฟรีๆนะครับอันไหนที่ผมทำแล้วก็มันโอเคแล้วก็ แนะนำกันอันไหนที่ว่าทำแล้วมันไม่โอเคก็ บอกกันนะครับผม นะครับสังคม การเลี้ยงหนูเราก็จะได้น่าอยู่นะครับ ไม่ต้องมาเบ่งอะไรใส่กันนะครับไม่ต้องอิจฉาริษยากันอะไรเงี้ยไม่ต้องยึดเครดิตกันนะครับมันไม่ดีหรอกครับนะครับผม มาช่วยกันพัฒนาวงการหนูจะดีกว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ